ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ โอเค เอาคำถามนะครับ การรับน้ำหนักของบานประตู อ่อนแก้แบบไหน อันนี้แก้ยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของบานเลยอ่ะ มันคือตัวเนื้อวัสดุเลย มันก็ถ้าตอบแบบจริงๆตอบไปให้หายนะมันต้องเปลี่ยนนะครับ หรือไม่ก็ต้องเสริมเอ่ออะไรต่ออะไร แต่ส่วนใหญ่มันเสริมไปมันก็จะไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ นะครับ คือมันเป็นผลเนื่องจากตัวบานเองเลย ซึ่ง มันไม่รู้จะไปแก้ไงนะครับ มันทำให้แข็งแรงขึ้นมาลำบากเหมือนกันนะครับ อันนี้จริงๆคือดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยอาจจะดีที่สุด ตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่ตัวบรรทับตัวที่สำคัญที่สุดรับน้ำหนักมากที่สุดคือตัวบนนะครับ ตัวบนเนี่ยนอกจากจะรับน้ำหนักมากแล้วยังต้องรับตัวถอน นึกภาพนะครับ วงกบตั้งแบบนี้มีบานมาจับบานเนี่ยน้ำหนักมันจะลงอย่างเงี้ย มันก็จะพยายามจะง้างง้างออกถูกไหมครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวที่ง้างออกมากที่สุด เพราะฉะนั้นบานพับตัวบนนะครับ จะเป็นตัวที่รับภาระมากที่สุด ถ้าเราสังเกตจะมีบางที่ที่เขาใส่บานพับสองตัวอยู่คู่กันเลยข้างบน คือใส่สองตัวอย่างนี้เลย เพราะว่าตัวจุดนี้แหละเป็นจุดที่หนักที่สุดนะครับ ถ้าเป็นตัวไหนที่มันรับหนักได้ดีแล้วแล้วจะใช้เนี่ยต้องไปใช้ตรงนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวกลางตัวล่าง ตัวล่างนี่จะกลายเป็นตัวเหมือนยันรับยันนะครับ จะค่อนข้างเบา แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างน้อยต้องใส่สามจุดนะครับ บนกลางล่างนะครับ ประคองเป็นการประคองบานมาในตัวนะครับ ประตูเปิดปิดไม่สะดวกในบางฤดูกาล เอ่อ มันเกิดจากการไม้ละครับ ถ้ามันอาจจะเกิดจากวงกบ บางทีบานเป็น พี วี ซี แต่วงอ่ะเป็นเป็นไม้ก็ มันมีความชื้นมันก็จะยืดหดตามฤดูกาล ถามว่าแก้ไง มันแก้ไม่ได้เพราะวัสดุมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ปกติก็คืออย่าทำเบียดเกินไป แต่พอไม่ทำเบียดเกินไปนะ เวลามันหดมันก็เกิดร่อง เราก็เหมือนต้องเลือกเอาอะถ้าทำฟิตแบบเพื่อให้มันสนิทพอดี แต่เวลามันเวลามันบวมมันจะเปิดลำบาก ปิดลำบาก แต่บอกอ้าวถ้างั้นทำให้หด ให้ขนาดมันหดจากวงกบขึ้นไว้หน่อยหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีช่องนะครับ แต่ถ้าแบบเอาเปิดปิดเป็นหลักก็ต้องให้มีระยะห่างหรือเว้นช่องหรือร่องนะครับ ระหว่างบานกับวงกบไว้สักหน่อยหนึ่ง ยิ่งถ้าเป็นไม้ควรจะเว้นนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาแน่ๆตอนเวลาความชื้นสูงๆนะครับ อยากให้อธิบายเรื่องรั้วกำแพงกันดินรวมถึงราคาอ๋อ อันเนี้ยมันไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะครับ มันขึ้นกับสภาพพื้นที่ทำงานด้วยวิธีไหนได้ และ ความลึก เช่นอยู่ริมคลอง คลองลึกเมตรหนึ่ง สองเมตร สามเมตร สี่เมตร ทุกๆความลึกหนึ่งเมตรที่เพิ่มขึ้นของของการออกแบบกำแพงกันดิน ราคาจะเพิ่มเป็นเท่าๆตัวนะครับ คือสมมุติว่าลึกหนึ่งเมตรออกแบบมาแบบหนึ่ง ลึกสองเมตร คนก็นึกว่าออกแบบแข็งแรงเพิ่มสองเท่าก็พอไม่ใช่นะครับมันต้องแข็งแรงเพิ่มขึ้นสี่เท่าเวลาสูตรในการคำนวณเนี่ยมันเป็นกำลังสองมันเป็นกำลังสองเพราะฉะนั้นทุกๆความลึกที่เพิ่มขึ้นมันจะทำให้กำแพงต้องใหญ่ต้องต้องแข็งแรงเพิ่มขึ้นเป็นกำลังสอง มันจะแพงขึ้นไปตามนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อเวลาจะทำพวกนี้ระวังเลยคือที่ลุงช่างกังวลมากที่สุดคือช่างไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะแล้วก็ไม่ได้ว่าเขาไม่นั่นนะคือเขาไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้แบบที่ลุงช่างบอกอ่ะเขาก็เหมือนอ่ะก็ไม่เป็นไรเคยทำเม็ดหนึ่งเอ้ยไม่เป็นไรผมก็เอาแบบที่เคยทำเม็ดหนึ่งแหละมาทำสองเม็ดนึกออกไหมมันไม่ได้เด็ดขาดมันล้มเราจึงเห็นกำแพงกันดินล้มบ่อยๆนะครับอันนี้ต้องคำนวณต้องให้วิศวกรแน่ๆเลยลุงช่างบอกเลยแล้วก็มีหลายแบบมีทั้งแบบที่เสียบเข็มต้องมียันหลังไม่มียันหลังมีแบบเป็นแผงยันมีเยอะแยะเลยแต่ทีนี้มันเวลาคนออกแบบเขาจะต้องดูว่ามันทำงานได้ไหมมันขุดได้ไหมมันขุดไม่ได้ก็ต้องเป็นเข็มเป็นเข็มกับแผ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วราคาแพงมากเม็ดละเป็นหมื่นนะครับถ้าถ้าสมมุติว่ากำแพงกันดินลึกสักสองเม็ดเนี่ยเม็ดหนึ่งก็เป็นหมื่นละแพงมากช่างบอกได้เลยแพงมากแล้วต้องให้เรียกคนมาเรียกช่างให้เข้ามาดูแล้วเข้าไปคำนวณแล้วก็ถึงกลับมาตีราคานะครับไม่เหมือนกำแพงบ้านปกติบอกเลย อยากให้ทำวิธีกำจัดปลวก ลุงช่างเคยพูดถึงแค่วิธีป้องกันตอนก่อสร้างแค่นั้นเองนะครับว่าเช่นเก็บเศษไม้วาง ราดน้ำยาแล้วก็วางท่อนะครับถ้าเกิดทีหลังต้องเรียกอยู่ดีครับต้องเรียกเรียกบริษัทกำจัดปลวกครับต้องมาอัดน้ำยาต้องอัดน้ำยาอย่างเดียวครับบ้านลุงช่างก็อัดนะครับเขาแม้ทางในบ้านเขาก็จะเจาะรูแล้วก็รูเล็กๆไม่เป็นไรแล้วปิดไว้แล้วก็ทุกๆสามเดือนหกเดือนเนี่ยลุงช่างจำไม่ได้ให้ให้ให้คุณพัญญาเขาเป็นคนคอยเช็คเขาก็จะมาอัดน้ำยาแล้วต้องทำตลอดไปคือพูดง่ายสมมติเสียเงินปีละหกเจ็ดพันก็คือเสียหกเจ็ดพันทุกปีนะครับต้องตั้งงบไว้เลยพอหยุดสักพักหนึ่งน้ำยามันจางอ่ะมันก็มาได้นะครับไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับต้องเรียกบริษัทเลยบอกเลยก็มีแต่ว่าตอนก่อสร้างก็เตรียมเอาเก็บเศษไม้อะไรออกจากใต้บ้านเนี่ยก็ช่วยได้นะครับไม่ล่อมันมาไม้พวกนี้เป็นอาหารเราเก็บทิ้งมันก็ก็คือพยายามไม่ไม่เรียกเขามานะครับถ้าเขาไม่มาได้ก็แล้วไปแต่ถ้ามันมาแล้ววันหลังมาเจอแล้วก็ต้องเรียกบริษัทอย่างเดียวครับไม่มีทางเลือกอื่นนะลุงช่างคิดว่า ตำแหน่งติดบานพับประตูควรมีระยะห่างเท่าไหร่ก็อย่างที่ลุงช่างบอกครับมันมีสามบนกลางล่างช่างเขาก็จะกะนะครับเขาคงไม่ไปติดถึงขอบบนหรอกครับก็ล่นมาระยะหนึ่งแต่ว่าเป็นมาตรฐานขนาดว่ากี่เซนเนี่ยลุงช่างก็ยังไม่เคยเจอนะส่วนใหญ่ช่างเขาก็จัดระยะให้นะครับ ห้องนอนต้องตรงกับอาทิตย์ขึ้นหรือตกครับเอ่อไม่ตรงเลยอ่ะดีที่สุดนึกออกไหมคือไม่ตรงเลยมันจะไม่โดนแดดนะครับแต่แต่ถ้าออกแบบแล้วเลือกได้ออกแบบแล้วเลือกได้ก็จะเอาตะวันออกดีกว่าตะวันตกคือยอมรับแดดเช้า นะครับเลี่ยงแดดบ่ายเพราะอะไรครับเอ่ออนุมานกันไว้ว่าคนไม่ได้ตื่นสายขนาดว่าตอนถึงแดดแรงนึกออกไหมครับ หกเจ็ดโมงเราก็ตื่นแล้วช่วงนั้นแดดเรารับได้นะครับและแดดเช้าไม่ค่อยแรงนะครับแต่พอตอนบ่ายเนี่ยถึงบอกเราไม่ได้นอนตอนบ่ายแต่ถ้ารับแดดบ่ายเต็มๆห้องนอนจะเก็บความร้อนไว้เยอะเลยแหละแล้วกว่ามันจะคลายตัวนะครับบางทีค่ำแล้วเนี่ยเรากลับมาแล้วเรากลับไปที่ทำงานแล้วมาเปิดแอร์มันจะกินไฟมากนะมันยังระอุอยู่มันจะแอร์จะทำงานหนักเพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้จะเลี่ยงทางตะวันตกนะครับเอาไปรับแดดตะวันออกดีกว่า อ่าอันนี้คำถามสุดท้ายนี่ลุงช่างก็ตอบเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นประเภทว่าเขาต่อเติมบ้านด้านข้างด้านหลังแล้วก็ไปเห็นว่าช่างใส่เหล็กตรงนั้นใส่คานทำคานอย่างนี้ก็มีความสงสัยว่ามันเอ๊ะคานทำไมตรงนี้เล็กทำไมเหล็กไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเอ่อลุงช่างก็ตอบเข้าไปอย่างนี้ครับบอกว่าเปลี่ยนคำถามดีกว่าลุงช่างอยากให้เขาไปถามช่างอย่างนี้ครับว่าเหล็กที่ใส่ขนาดคานที่ทำเอามาจากไหนใครออกแบบเอามาจากไหนใครทำให้ใครออกแบบให้ที่บอกว่าเหล็กคานตัวเนี้ยกี่เส้นตัวนี้กี่เส้นซึ่งลุงช่างก็ตอบไม่ได้ว่าถูกหรือผิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องการออกแบบแต่ลุงช่างแนะนำให้เจ้าของบ้านไปถามช่างแบบนี้ว่าที่มาของแบบที่กำลังทำอยู่เนี่ยใส่เหล็กเท่านั้นเท่านี้ทำคานขนาดเท่านั้นเท่านี้มาจากไหนมาจากคิดเอาเองบอกว่าก็ผมก็รู้ว่าผมเคยทำแบบนี้ผมก็ใส่แบบนี้หรือว่าอ๋อผมมีให้ช่างอบต.ให้คนนั้นวิศวะคนนั้นเขาทำมาให้เอาอย่างเงี้ยดีกว่าจะได้รู้ที่มานะครับมาถามลุงช่างว่าถูกไหมใส่เหล็กตรงนี้เมื่อไม่เห็นอะไรเลยตอบไม่ได้เพราะเป็นการออกแบบนะครับเพราะนั้นเราถ้าเราเจอแบบนี้สิ่งที่ลุงช่างอยากให้ถามคือถามที่มาของมันเอ๊ะทำไมช่างตรงนี้ใส่สี่เส้นนะตรงนี้ใส่หกเส้นทำไมตรงนี้คานเอ่อเล็กตรงนี้คานใหญ่ถามเพื่อถามว่ามายังไงเอางี้ดีกว่าถามว่ามันมายังไงซึ่งเราจะได้คำตอบที่ดีกว่าคือใครคิดให้แล้วมันมายังไงถ้ารู้ว่ามันไม่มีที่มาอย่างน้อยเรายังทักได้บอกเอ้ยช่างอย่างนี้มันเสี่ยงไปช่างก็ไปให้ใครเขาทำให้หน่อยดีกว่ามั้งอ่าแต่ถ้าเขาบอกเขามีเอ้ยผมเนี่ยผมใช้วิศวกรของผมก็ทำงานอยู่ที่นั่นที่นี่เนี่ยเขาก็เป็นคนใส่เหล็กให้อ่ะอย่างน้อยคุณก็จะรู้ละว่าโอเคมันมีที่มาที่ไปก็พอจะเชื่อได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาก็คงไม่มาเสี่ยงนึกออกไหมครับก็ประมาณนี้นะครับคำตอบประมาณนี้